เรื่องปัญหายาเสพติด
ใส่ยาอยู่ครับ
เล่นมือละประมาณ3โตครับ
อยู่กับเพื่อนและเพื่อนพามาลงตรงนี้ครับ
ให้เปลี่ยนวิธีคิดเขาด้วยว่าเฮ้ยไม่ได้ทำเพราะว่ากฎหมายบังคับแต่ทำเพราะว่าเรามุ่งมั่นอย่างนั้นจริงๆ
ก็อดเอาครับ <laughs> ตั้งใจสิมาอันนี้แล้วนะครับ ก็เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อหยังน้ำครับหยังกับบ่เหลือแล้วครับ
ประมาณเกือบเดือนแล้วครับไม่ยุ่งเลยครับ ก็คือตั้งใจเป็นมั่นใจมากว่า มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลย
เฮ้ยถ้าเขาคิดได้แล้วถ้าเขามีโอกาสที่จะทำอาชีพอื่นเขาก็จะมาเจริญเติบโตได้
เพิ่นก็กลับโตกลับใจหลายตั้งแต่ก้าวแรกที่ตำรวจเดินเข้ามานะคะตอนนี้ก็พยายามพักกันสร้างอาชีพ
เสร็จหน้านาปุ๊บที่นาก็เลยจะทำเป็นสวนแบบพอเพียงอะครับ
พริกไทยนะครับ
ผมมีพริกไทยเนาะครับ ปกติผมเป็นอาจารย์แดงเพิ่นมาสอนในตอนพริกไทย ผมว่าแถวตื้นนั่นนะครับ
เป็นง่ายขายง่ายเครือพริกไทยครับ
ถึงจุดที่เขาสามารถ อยู่ในสังคมโดยเลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ใช่ของพวกนี้
มันประสบความสำเร็จมันอาจจะไม่ 100% แต่ว่าในความเขาเรียกว่าความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นะ มันกับการเราได้ตรงนี้คืนมา